แรกแต่คุณว่า
แล้วตายแล้ว
ตอนนี้ผมอยู่กับพ่อหยังก็
พ่อยาว
พ่อยาว
พ่อเงา
ไม่พูดปากพ่อย
พ่อพ่อพ่อเงาครับ แม่หยังก็
แม่พ่อย
ครับ
พ่อย
ไม่พูด
ครับผม
ละงัวเพิ่นเป็น
นั่นน่ะ
บาดนี้ตอนนี้โรคกำลังระบาดคือโรคโรคหยังก็ไอ
สะกิดอีหยังก็สัก
เออ
โลกอีหยังพวกเขาเอิ่น
เขาเอิญน่ะ
เออโรคโรคกันตุ้มเป็นงัว
บ่ฮู้จัก
เออ
เป็นตุ้ม
เอองัวเป็นตุ่ม
เออ
บาดนี้
นั่นหายแล้วนะ
เศร้า
เออมันหายมันหายจาก
นี่แหล้วไอ้กำมะถันนี่แหล้วกับน้ำมันพืช
มาด มาดเท่านี้
เออมาเท่านี้ล่ะ
ตำใช่หยังก็
ตำใส่น้ำมันพืช
ตำใช่น้ำมันพืชละยัดบ่
เออยัดกันมันเป็นหลุมนั่น
ท่า ท่ายัดแล้ว
อ๋อ
นั่นน่ะ
ก็ท่าท่าแมงวันสิบ่
เออ
แมงวันก็สิบ่มาไก่มันน่ะมันเป็น
ตอม
อืม
โอ้หลุมแต่ละหลุมนี่
นี่
ใครยัดได้เลยเด่นน่ะ
อืม
ใช่ยัด
โอ้
ซุ่มน่ะเศร้าแล้ว
นี่แหละที่
นั่นบางนั้นก็ย่างบ่ได้คือกันนะขาหนามัน
นะ ซุ่มน่ะเศร้าแล้วนะ
อ่าเออเออ
น่ะเศร้าแล้ว
เศร้าแล้ว
เออ
ขุมมันของเขาน่ะ
ยัดเอาแหงเลยเนี่ยมื้อเช้าแหงเลย
แมงวันก็บ่มาตอม
โอ
แมงวันบ่แมง้วันบ่ตอมดอก
มันบ่มี
แต่แมงวันแมงวันก็บ่มาตอมเนาะ
อืม
แมงวันบ่เข้า
จ้ะ บ่มาตอม
มันแห้งไป
อืม
มันแหง
เลย
มันจะ
แสดงว่าตัวนี้ก็เป็นหนักที่สัน
หนักกว่าหมูนี่
นี่ละเป็นที่แรกนี่
นั่นดำหน่อยๆนะขายางบ่ได้น่ะเป็นแป้วอยู่นะ
อืม อา อาการเป็นไงนี่เนาะ
การเป็นตุ่มขึ้นมามันก็สิแตก เป็นวงเป็นเป็นแหวนเป็นวงกลมก็สิ
แตก
เป็นหน่วย
แตก
อืม
ไข่
แตกไปมันก็สิหลุดออกมันสิบูมเข้าไป
มันเป็นโบเข้าไป
โบเข้าไปมันหลุดออกสิโบเข้าไปซ้ำ เลือกประมาณสัก
นี่ละค่ะ
ครึ่งขอมือ
คือหวานสิเศร้า
อ่า
พี่ประมาณไอ้
มันเขา
มันเกือบสองนิ้วอ่ะ
สมมติว่าเฮามีนวลฝ่ายนี่เฮากะจุ่มจิ้มนวลฝ่าย
อ่าอ่า
ไข่นี่
แล้วก็แดกเข้าไปในหันมัน
ยัดเขาได้เลย
อ่า
จักไงว่าไงล่ะไข่น่ะ
นวลไปในหันเลยนวล
ก็ได้